สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันในเสาร์วันที่สิบห้าเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ เสาร์มื้อนี้ ก็มาพ้อกันกับฮานอยคือเก่าเนาะค่ะฮานอย ของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็สิมีเลข วิ่งรูด เด่น พิเศษปกติ วี ไอ พี มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิมาเบิง ฮานอยวันที่สิบห้าเฮากับเบิงฮานอยวันที่สิบสี่เมื่อวานนี้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะฮานอยเมื่อวานนี้พี่น้อง เอฟ ซี ย่างทันบ่ค่ะ ฮานอยของเฮาไปออกอยู่ วี ไอ พี เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ เฮาให้ วิ่งรูดไว้อยู่สอง เก้ากับสองเนาะค่ะ วี ไอ พี เฮากะเด่นไว้หกกับสอง ก็ไปออกอยู่ วี ไอ พี เนาะค่ะ วี ไอ พี ออกสองสองศูนย์หกหกเนาะค่ะ เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮายางทันบ่ค่ะ หรือเมื่อยก่อน แอดกันรุ่น จน เมื่อยคือกันเนาะค่ะเมื่อวานนี้ มาเข่าอยู่ วี ไอ พี แอดก็เป็นห่วง เอฟ ซี ยัน เอฟ ซี เมียยัน เอฟ ซี ยางบ่ทันเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใด มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่มื้อนี้เฮาก็มาเบิง มาตามไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ นี่ค่ะฮานอยมื้อวันที่สิบห้ามื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมีวิ่งรูดแปดกับสี่เนาะค่ะ เด่นก็สิมีพิเศษ หกกับสอง ปกติสี่กับศูนย์ วี ไอ พี หกกับสองเนาะค่ะ เลขเด่น เลขวิ่งรูด เลขเจาะก็สิมี หกสองสี่สองสองสองหกศูนย์สี่ศูนย์หกหกสองศูนย์นี่ล่ะค่ะคือเลขเจาะของเฮา สามตัวก็สิมีอยู่ เกตคู่เกตหางเนาะค่ะสามตัวก็สิมีสองหกสี่หกสี่ศูนย์ศูนย์สองหกสองสี่สอง สี่ศูนย์สองหกศูนย์หกหกหกสองนี่ล่ะค่ะคือ ฮานอยของเฮามื้อนี้ เอฟ ซี มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทั้งช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมลุ้น ลาวพัฒนา นำเด้อค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนาแอดก็ลงให้ไปแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมลุ้นลาวพัฒนาฮานอยมื้อนี้ ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ ก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ ฮานอยของเฮา ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี ให้ มีอายุวรรณะสุขะพละกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ